คุกกี้ไหมจ้าคุกกี้จ้า คุกกี้อร่อยอร่อยนะคะ แวะมาชิมได้นะจ๊ะ คุกกี้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ อร่อยกว่าคุกกี้เนี่ยก็ไม่ขาดแล้วล่ะค่ะ ลองแวะมาชิมได้นะคะ วันนี้ฉันไม่ได้เอาขนมตัวนี้มานี่ หรือว่าฉันจะตาฝาด แต่ก็ช่างมันเถอะรีบๆขายจะได้รีบกลับบ้านเร็วๆ คุกกี้ไหมจ้าคุกกี้จ้า เมื่อวานฉันก็ขายหมด วันนี้ก็ขอให้ขายได้หมดหมดเหมือนเมื่อวานแล้วกันสาธุปังปัง นี่ นายทำอะไรอ่ะ
เออ เปล่าผมเปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่าบอกนะว่านายเนี่ยเป็นพวก
สวยแน่โดนจับได้แน่กู
นายเป็นพวกมือใหม่หัดขายขนมใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ <laughs> เนี่ยผมขายมาทั้งวันแล้วยังขายไม่ได้สักซองเลยดูสิ
นี่ฉันจะบอกให้ถ้านายอยากขายได้หมดเนี่ยนายต้องมีกลยุทธ์ที่ดี อย่างเช่นถ้ามันเป็นขนมที่ธรรมดาเนี่ยนายต้องทำให้มันกลายเป็นขนมที่ไม่ธรรมดา โดยการโม้
เออเออ แล้ว ผมต้องโม้ยังไงเหรอครับ
เราอ่ะจะต้องโม้ว่าขนมอ่ะนำเข้าจากต่างประเทศให้มันดูหรูดูแพงไงได้ขายออก
เออ เออครับ ขนมต่างประเทศอย่างนั้นเหรอ
วันนี้ผมขอหนึ่งถุงนะพี่
นี่คุณขนมถุงละ20 บาททำไม เขาถึงจ่ายให้คุณตั้ง100เลยล่ะ
เออ เขาน่าจะให้ผิดอ่ะไม่งั้นก็เขาคงให้ติปผมแหละ
โอ้ อยากได้ทิปบ้างจัง ตั้งแต่ที่ฉันขายขนมมาเนี่ยไม่เคยได้ทิปเลย
งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวถ้ารอบหน้าผมขายได้อีกอ่ะ ผมแบ่งให้คุณ30 บาทเลย
จริงอะ งั้นดีเลยงั้นเราไปขายกันต่อดีกว่าฉันอยากรีบกลับบ้านไปนอนแล้วอะ
ไป
โคตรเหนื่อยเลย ขายได้แค่ถุงเดียวเองอะ โห นี่นายขายได้หมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่า นายแอบใส่ยา
เออเออ เออเปล่านะครับ คือผม
เสน่ห์ไงล่ะ <laughs> ฉันจะบอกว่านายเนี่ยใส่ยาเสน่ห์จนมีแต่ลูกค้าเนี่ยมาซื้อของนายไปจนหมดเกลี้ยงเลยไง
<laughs> คงงั้นมั้งครับ งั้นเอางี้ไหมครับ เดี๋ยวให้ผมช่วยคุณขาย คุณแบ่งของคุณมา
จริงเหรอ
อืม
ขอบคุณนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเดินขายแถวๆนู้นนะ ไปเจอกัน กี้ไหมคะถุงละ20 บาทค่ะลองชิมก่อนก็ได้นะคะถุงละ20 บาทเองค่ะเนี่ยมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะไม่ลองชิมเหรอคะ หัวเราะอะไรของนายเนี่ย คอยดูไว้ฉันก็ขายได้เหมือนกัน ขนมไหมคะคุกกี้อร่อยอร่อยค่ะ
ขนมไหมครับ
เฮ้ยไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ ไป เฮ้ย นี่มันวันอะไรเนี่ย ขายได้ไม่หมดสักถุงสักที ฮัลโหลแม่ วันนี้หนูจะรีบโอนเงินไปให้เลยนะยังไงวันนี้แม่จะต้องได้ผ่าตัดแน่นอน
แล้วลูกเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ได้กินอิ่มหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรจ้ะแม่หนูสบายมาก ตอนนี้หนูกำลังนั่งกินข้าวกับลูกค้าที่ร้านอาหารหรูๆเลยค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ดีแล้วลูก ดูแลตัวเองด้วยนะ แม่รักหนูนะ
ชิมฟรีได้เลยนะคะถุงละ20 บาทค่ะ
นี่หนู พี่ขอชิมดูชิ้นหนึ่งสิ
ได้เลยค่ะคุณตำรวจ อร่อยใช่ไหมคะคุกกี้ของร้านหนูเนี่ยอร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกเจ้าหนึ่งนะคะที่รสชาติเหมือนกับของหนูเลย
นี่มันยาไม่ใช่เหรอ จ้า จับตัวมัน
ค่ะ
เธอถูกจับละข้อหาซื้อขายสิ่งผิดกฎหมาย ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันไม่มียาในนี้นะคะคุณตำรวจฉันไม่ได้เป็นคนใส่ยาไว้ในนี้นะคะ
ไป
คุณแชมป์ช่วยฉันด้วย
คุณก็ขายคุกกี้กับเขาด้วยงั้นเหรอ แล้วคุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
ใครจะไปรู้จักคนขายคุกกี้เน่าๆอย่างนี้ล่ะครับคุณตำรวจผมไม่รู้จักหรอก
แชมป์ ทำไมคุณทำแบบนี้
จ้าจับตัวมันไป
ไป เปล่านะครับ
ยาเสน่ห์ไงล่ะ ขนมไหมคะคุกกี้อร่อยอร่อยค่ะ ไม่เอาจริงๆหรอคะ หัวเราะอะไรของนายเนี่ย
คุณตำรวจ คือ เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนทำเองครับ เขาไม่เกี่ยวอะไรหรอก ทำไงดีวะวันนี้ต้องส่งของให้ลูกค้าแล้วจะทำยังไงไม่ให้สายลับจับได้วะเนี่ย
คุกกี้ไหมจ้าคุกกี้จ้าคุกกี้อร่อยอร่อยนะคะ
ถ้าเราคุกกี้ของเราไปสลับกับไอ้ยายนั่น แล้วหลอกให้มันขายโดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> แบบนี้น่าจะรอดจากสายลับว่ะ
ใกล้จะหมดสักทีจะได้กลับไปดูแสงศิริเดอะซีรีส์ คุกกี้ไหมจ้าคุกกี้อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะจ๊ะคุกกี้ไหมจ๊ะ คุกกี้ไหมจ๊ะคุกกี้อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะจ๊ะ เหลือถุงสุดท้ายแล้วพ่อหนุ่ม
พี่ขอนะ
ได้จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
คุณนี่มันเร็วจริงๆเลยนะ จ่าจับตัวมัน เกือบจับผิดตัวแล้วสิเรา นี่เงินของคุณค่ะ จ้าจับตัวไปโรงพัก
โชคดีนะแป้ง
นานแค่ไหนแป้งก็จะรอพี่นะ ขอบคุณนะพี่แชมป์